คือตอนนี้ทุกธุรกิจมันมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยนะตา เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจเนี่ยคนประหยัดใช้เงินมากขึ้น ฉะนั้นการทำการตลาดหรือการทำธุรกิจแหละต้องคิดดีๆ นั่นคือหนึ่งข้อนะคะ คิดคิดกับสิ่งที่เราทำคิดกับสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน ว่าตัวเองชอบแบบไหน ควรจะทำแบบไหนและเรารักมันจริง ๆ หรือเปล่าด้วย เอาความรักมาเริ่มต้นทุกอย่างก่อน อย่างแม่เนี่ยเนาะชีวิตแม่เนี่ยทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชน ไม่ได้พาทำธุรกิจอะไรเลย แต่ชอบอะไรชอบศัลยกรรม นี่คือสิ่งที่คนหนึ่งที่ชอบนะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเอ้ยถ้าเราทำแล้วเราไม่ชอบ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าทำธุรกิจอื่น หรือทำในรูปแบบอื่นเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจมาก่อนเลย มีแค่ว่าฉันชอบ ตั้งหลักก่อนว่าเราชอบอะไรเราอยากทำอะไร เราต้องทำอย่างนั้น แต่ถามว่าแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะไปไงต่ออย่าเพิ่งไปคิดถึงจุด จุดความสำเร็จเลยค่ะ แค่ณปัจจุบันเนี้ยทำให้ดีก่อน
อย่าเพิ่งมองถึงอนาคต
ค่อยๆขยับใช่ เราจะมองถึงอนาคตไปแบบว่าในวันที่เราสำเร็จแล้วอะมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ เพราะทุกวันนี้เวลาที่เราทำธุรกิจนะ แม่จะต้องย้อนกลับไปในวันที่เราผ่านอะไรมา แล้วจนถึงมานั่งเนี่ยอ๋อฉันผ่านมาค่อยๆโตมาจากไม่มีคลินิกคลินิกเล็กๆ จนกลายมาเป็นเจ้าของกิจการ จนกลายมาเป็นรามอินทราคลินิกทุกวันนี้โคตรเหนื่อยเลย
มีเป้าหมายไหมตั้งแต่ตอนแรกที่ทำอะหรือว่าก็ทำเพราะความชอบเฉยๆไม่ได้มีเป้าหมายว่าฉันอยากจะเติบโตขนาดนั้นอะไร
คือคือถามว่าเป้าหมายอ่ะคนเราอ่ะมีเป้าหมายนะอันนี้คือเป้าหมายส่วนตัวนะ เราอยากจะ early หรือเกษียณตัวเองเนี่ยตอนอายุสี่สิบห้าเพราะอยากจะอุ๊ยทำในสิ่งที่เราชอบ แต่ณปัจจุบันนี้ในการตั้งเป้าหมายในชีวิตหรือการตั้งจุดมุ่งหมายในชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องพยายามค่อยๆปรับแผนของชีวิตให้ได้ ถ้าเราจะทำวันนี้ไอ้วันนี้ฉันอยากได้แบบนี้ พรุ่งนี้จะไปแบบนี้มะรืนจะไปแบบนี้ ให้มันเป็นตาม step ซึ่งตอนนี้ถามว่าถึงจุดอิ่มตัวหรือถามว่าจุดสำเร็จของของชีวิตของเราแล้วหรือยัง ก็บอกว่ายังนะ เพราะว่าเรายังไม่ใช่ว่ามีแค่เราแล้ว เรากลายเป็นว่าเรามีทีม เรามีอ่า connection เรามีลูกค้า ซึ่งอันนี้คือพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะหยุดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วถามว่าสำเร็จแล้วยังณตรงเนี้ยแม่มองว่าแม่มาได้ไกลพอสมควร แต่ยังไม่ถึงกับคำว่าสำเร็จ ถ้าสำเร็จจริงๆ คือทุกอย่างต้อง run process ได้ตามปกติ
เราเห็นตัวเองยังไงบ้างสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เรายังไม่ได้เริ่มจะทำธุรกิจของตัวเองตั้งแต่เป็นพนักงานประจำเฉยๆแล้วก็แบบว่าออกมาเพื่อทำเกี่ยวกับความงาม
มันเป็นเส้นขนาน เพราะว่าพนักงานบริษัทกับเจ้าของธุรกิจมันไม่เหมือนกัน เราทำงานรับเงินเดือน เราได้เงินเดือนจากจากนายจ้าง แต่มาอยู่ที่นี่เราเป็นทุกอย่าง ตั้งแต่แม่บ้าน ยันเซลล์ ยันผู้บริหาร เป็นแม่พนักงานเป็นทุกอย่างจริงๆเลยถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อะไรได้ประสบการณ์